ถ้าเกิดเขาขายเป็ดดิบเขาจะให้เราราคาถูกกว่านี้
เป็ดดิบเราต้องมาทำเอง
เป็ดเดี๋ยวเรามาทำเอง
แต่ว่าเราปรุงรสตามใจเราได้
ใช่ เอากี่จานนะไมค์ เอากี่จานนะพี่คนเนี้ย
แล้วผมมา
สามห่อได้แล้วพี่
ต้องมาดูนะที่เรื่องราว
ใช่สับทั้งกระดูกเลย สับทั้งกระดูกเลยนะ มันอร่อย เอามากี่จานนี่
สองจาน
สองจานไอเอ็ม
ให้ตังค์ไปแล้ว
หกข้าวมา ดูดิว่าเราจะได้ทุนคืนไหม เอาแบบ สองจาน ข้าวมันเป็ด20ข้าวมันเป็ดอันนี้เป็นความคิดของใครเอ่ย ถ้าเราซื้อไก่มาต้มไอเป็ดมาต้มเองมันไม่กี่บาทหรอก อันนี้เอาไว้ต้มจับฉ่าย
ใครของพี่รับจานหนึ่งใช่ไหมคะ
ถ้าเราซื้อมาต้มเองต้นทุนน่าจะถูกกว่าไหมพี่
ถูกกว่าถูกกว่าลองก่อนลองก่อน สองห่อ
คนละห่อเตรียมห่อ
ไม้ใส่เลือดไปด้วย
ค่ะ หนึ่งสอง
เนี่ยมีสองจานก็มาสองจาน
ของพี่ผู้หญิงกี่จานคะ
กี่จานแล้วนับดิ
สามจานเหรอคะ
ไม่ใส่เครื่องในหนึ่งนะจ๊ะ
เป็นข้าวมันเป็ดใช่ไหมพี่
ข้าวมันไก่ล้วน จานหนึ่งแล้วก็ จานเป็นสามจาน
สักครู่นะพี่
นี่มันได้กำไรอยู่ดู
ไม่อยากได้น้ำจิ้มไม่
เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดว่าเราซื้อจำนวนเยอะเขาก็จะลดให้เราใช่ไหม
ใช่
ต้องปนกันไป
พี่ยาได้นับเอากี่จานแล้ว
สี่แล้ว สี่จานแล้ว
ของพี่มันไก่ธรรมดาสามจาน
เอามาถ้าใครเอาข้าวมันเป็ดบ้าง20 บาทเหมือนกัน สองห่อ วออยู่นี่ แม่เอาวัว
จ้ะ
ใครจะเอาข้าวมันเป็ดอีกมั่งมีตัวเดียวนะวันนี้ ใครจะเอามั่ง
ไม่แยกทำเป็นเซตเลยก็ได้
จ้าขอชิมชิ้นอร่อยว่ะ
ทำใส่จานด้วยไหม ใส่จานไว้เลยนะข้าวมันเป็ดอ่ะ
ต้มมะระ
จานละ20จานละ20ข้าวมันเป็ด
มันไก่นะคะ
เอานี่นะ ตะกี้กี่จานแล้ว ไม่ 4 5 6 7
อันนี้เจ็ด
7จานแล้วนะ อุ้ยได้ทุนแล้วอะ10จานได้200ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะ แต่ว่ากระดูกมันเนี่ยเราไปทำอันนี้ได้ต้มจับฉ่าย
ตักมะระให้หนูหน่อยได้ไหมเดี๋ยวหนูบอกสามลูกสามลูกเดี๋ยว
กระดูกเป็ดเราไปทำต้มจับฉ่ายได้เลย จ้ะ
สาวช่วยอะไร ของหนูครบแล้วค่ะ
ข้าวมันเป็ด20แล้วเอาไปทำจับฉ่าย
เดี๋ยวรอจานหนึ่งนะพี่
เดี๋ยวรอไว้เลยนะ
เปล่านะล้วนๆจานนะไก่ไม่เอาเครื่องใน
อันนี้ไก่นะต่อไปไก่
เลือดทำไมไม่เอาด้วยนะ
เอามานะยาสับให้ไก่อะ ข้าว
ของพี่ได้อ่ะ
นายจัดการเองเลยนะยาสับ
กี่จานคะ
ถ่ายได้เลยจ้า
จะกลับสวิต
ถ่ายได้เลยถ่ายได้เลย มา
เอาข้าวมันไก่
ระวังโดนหม้อนะ
เอาของห่อก็ได้ ขอบคุณมาก
จ้า ใครจะเอาเป็ดเอาไก่บอกได้ไม้นับด้วยเป็ดได้กี่จาน
ข้าวมันไก่
จ้า
ของพี่มันไก่ มันไก่กับเป็ดค่ะยังจาน
รวมกันได้เป็ดไก่รวมกันได้
กลับบ้านได้นะ
รวมกันได้นะเป็นไงเป็ดกินเมื่อกี้
ยังไม่ชิมเพิ่งจะมาเนี่ย
เอาชิมนี้ ชิมเป็ด พี่ยาซื้อมาเป็ด
อร่อยจริงๆด้วย
เฮ้ยอร่อย จริงเหรอ
เพราะเราเดี๋ยวไม่ได้ขาย
จริงอร่อย ใช้ได้เลยแหละ
เป็นนั่นน่ะ เอามากลับบ้าน เอาไก่ห่อนึงเป็ดห่อนึง กลับบ้านกินเป็ดนั่น แม่เอาไก่
ได้มา เป็ดไก่ ที่ได้กี่จานแล้วนะนายาบอก
เก้าค่ะ
9 จานแล้ว เฮ้ยถ้าได้
น่าจะประมาณ20 จานนะพี่ แต่ที่จริงมันต้องแลกกันแบบ อะไรลูก
ต้องแล่แบนๆนะ เอาใหม่เดี๋ยวไปเอามาใหม่ เดี๋ยวไปเอามาใหม่
ของพี่ค่ะ
เดี๋ยวไปเอามาใหม่
ข้าวหน้าเป็ด
มันต้องมีน้ำด้วยน้ำพะโล้เป็ดอ่ะ
ใช่
ให้แม่ต้ม
เราต้องต้มเอง
แม่บอกหางานให้กูทำอีกแล้ว ไม่เรามาอย่างเงี้ยแหละแล้วเดี๋ยวเราทำน้ำพะโล้
อ๋อเอาไปปรุงเป็นพะโล้ไป
ใช่ พอเป็ดเขาเหลือๆเราก็เอาแบบ
ก็ได้อยู่นะ
ต้มให้มันเปื่อยกว่านี้ไง
ใช่
เอาข้าวหน้าเป็ดมา แต่น้ำจิ้มมันต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะข้าวหน้าเป็ดอ่ะ
ใช่ครับ อีกหน่อยก็ต้อง หมูแดงหมูกรอบเข้าแล้ว
20 บาทหมดก็ดีนะ
ใช่ มาที่เดียวก็คือจบเลยที่เดียวอยากกินอะไรจบใช่ไหม
จบเลยที่นี่ที่เดียว
อย่าง20
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก็ได้อยู่
หนึ่งจานสองห่อได้แล้วนะคะ
ข้าวหน้าเป็ดนาย ถ้าอย่างนี้มันต้อง เอากระดูกไปด้วยนะ เนาะ
ไม่รู้
อย่างเงี้ยมันบางเกินที่เราจะเลาะไง ใช่ป่ะไมค์ เขาก็กินไปเลยไง
แต่ว่ามันเป็นน้ำจิ้ม
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวก็ทำน้ำจิ้มแซ่บๆทำน้ำจิ้มเปรี้ยวๆอ่ะ
ขาเริ่มมาเยอะแล้ว
น้ำไม้นะข้าวหน้าเป็ดมันต้องทำอีกแบบนึงอ่ะ มันก็ได้อยู่นะเป็น10 จานอ่ะ แม่มันได้อยู่แต่ว่ามันไม่นิ่มไง มันต้องนิ่มกว่านี้ มันไม่เหนียวหรอกแต่ว่าถ้าเราทำต้มน้ำใส่มันจะดีกว่านี้